สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เป็นจังไดค่ะท่านผู้ชม หลังหวยออก
ครับ
ก็เป็นจังซั่นค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ เน้นเก้ากันทุกสำนักเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เน้นเก้ากันทุกสำนักค่ะ แต่ว่ามาออกเลขแมวออกลูกใส่บ้านน้ำเชียเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ น้ำเชียก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง บ่คุ้มค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ได้ถือทั้งบนทั้งล่างแต่ไม่คุ้มค่ะ
ซื้อบ่หลายนำครับผมถึงเข้าโครงการนำ
ค่ะ แม่นค่ะท่านผู้ชมมาเสียใจตรงนี้ล่ะค่ะ
โครงการหารสองนี่แหละ
แม่นค่ะ บางที่เพิ่นก็ จ่ายเต็มเนาะ
ครับ
ค่ะ ได้เต็มลอตเตอรี่ค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ เอาสู่ต่อสู่กันใหม่ น้ำเชียก็จะมีอาจารย์ ที่เพิ่นส่งข้อมูลให้น้ำเชียเบิ่ง งวดก่อนค่ะก็จะเอามาขึ้นเวทีในงวดนี้เนาะค่ะ
ครับ
อาจารย์ที่อยู่กับน้ำเชีย เพิ่นหลุดก็บ่แม่นว่าเพิ่นจะบ่เข้าเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้ามี ที่เด็ดแม่นๆโทรบอกน้ำเชียได้เด้อค่ะ เบอร์โทร ที่แอดไลน์ได้ก็คือ
ครับ 0984740683 ครับ
ค่ะ โทรมาได้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่ว่าจะสั่งครีมเนาะ
ครับ แม่น
ค่ะ52เมื่อวานนี้ น้ำเชีย รับโทรศัพท์หลานเพิ่นโทรมาค่ะ บอกว่าให้ลูกไผ่
อ่าน
น้องออมนี่ค่ะ
แม่น หยิบเลข
ก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ
ครับ
แบบว่าเอา อันพันตัวเลขอะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เอาใส่แก้วเอามา หม้องท้องแล้วก็ให้แม่ใหญ่เป็นผู้เว้า มันสวยแล้วค่ะท่านผู้ชมบ่าย 2พุ่นค่ะมื้อวานเว้าสู่
ครับ
FC ฟังมันแม่นบ่ค่ะท่านผู้ชมบัดก็เลยพากันเฮ็ด แล้วก็ให้น้องออมมันเอามือ จับเลขเนาะเฮาพันแล้ว
อ่า แม่น
ตัวใดรู้บ่ค่ะท่านผู้ชม358
สามตอนแรกได้สามเนาะ
ค่ะ
มาได้ห้า
แล้วก็มา8
แม่น
โอ้ยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เสียดายเนาะ <laughs> เสียดายเป็นสองเลย
ก็ลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆค่ะ
ครับ
เคยเห็นบ่ค่ะ แต่ว่าสิเฮ็ดอีกอยู่ค่ะท่านผู้ชมสิเฮ็ดอีกอยู่สิไปขอหลานค่ะ
ขอ
<laughs> ขอนำแม่ล่ะ
แม่นแล้วก็
ลูกไผ่
ว่าสิขอน้ำแมวพร้อมเด้ สิเฮ็ดอยู่
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชียสินำเสนอเลข
เสือตกถังพลังเงินดีได้อครับผม
ค่ะหวยซอง
เลข บนล่าง
น้ำเชียนำเสนอมากะ สามงวดบ่เฮ้อเฒ่า
สามงวดแล้ว
เข้าหมดเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เข้าหมดค่ะ เลขวิ่งเพิ่นมีสองตัว แต่ว่ามันเป็นบนล่างค่ะ งวดว่าหันนี่เผอิญว่าเพิ่นเข้า52ตรงๆตัวเน้นค่ะ
แม่น ครับ
ปกติเพิ่นจะบ่เข้าตัวเน้นเนาะเฒ่า
แม่นจะอยู่สุดเต็มของเพิ่น
ค่ะ ค่ะ วิ่งหาเด้อค่ะท่านผู้ชมเข้าอีหลีค่ะเพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะท่านผู้ชมขอบคุณ
ครับ
ข้อมูลตัวเลขแล้วก็ขอบคุณ FC ใจดีที่เพิ่นส่งมาให้เด้อค่ะแล้วก็จะมีเลขวิ่งแม่ FC เพิ่นส่งให้เป็นเลขวิ่งล่างเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ เดินดีค่ะ เดินดี
เดินดีมากนะครับผมแต่ว่าบ่ได้ลงคลิปงวดว่าหันเสียดายอยู่
ค่ะ ค่ะแต่ว่าแม่ FC ที่เก่ามาเชียร์ลงงวดว่าหันนี่เพิ่นให้2กับ6ล่าง
อ๋อแม่ FC พิจิตรนี่ก็มาใหม่ให้กันครับผม
ค่ะ อันนี้มาใหม่น้ำเชียสิลงนะคะ
ครับ
เข้าดีเลขล่างค่ะ
แม่น
ก็เห็นนำเพิ่นมาแล้วสองงวด งวดนี้น้ำเชียจะลงนะคะก็จะมีอาจารย์ท่านใหม่มาแน่ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เลขวิ่งตัวเดียวเนาะเฒ่า
ครับ
บนนั่นแม่
แม่น
ห้า
เจอแล้วครับผม
เจอแล้วค่ะ
ครับ
ขอเพิ่นไปอยู่ค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังจะคำนวณอยู่เพราะว่าเลขมันออก <laughs> เลขมันออกทิศทางแบบนี้เพิ่นเซียนเพิ่นก็ผู้เก่งๆเพิ่นก็ไปกันหมดเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมเลข
แม่น
ค่ะ เดี๋ยวให้กำลังใจเซียนแล้วก็ให้กำลังใจ FC แล้วก็น้ำเชียพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สามจุดเนาะ <laughs> ก็จะมีเซียนแล้วก็ทางช่อง
แม่น ครับ
ก็จะมีเซียนแล้วก็ FC แล้วก็ทางช่องพร้อมสามกลุ่มให้กำลังใจกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทาง
เสือตกถังพลังเงินดีกันเลยครับ
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมมาแล้วหวยซองเนาะ
ครับผม
ค่ะ เข้าดีแล้วค่ะ
52ตรงๆเขาตัวเน้นพร้อม
เลขเพิ่น เข้าชุดเต็มนี่ เข้าทุกงวดที่เท่า
แม่น
ค่ะน้ำเชียนำเสนอตั้งแต่งวดที่ออก06มาเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าชุดเน้นเพิ่นบ่เข้าแล้วต่อมาชุดเน้นเพิ่นบ่เข้าชุดเน้นเพิ่นเข้างวดนี้ค่ะ แต่ว่าอันที่บ่แม่นชุดเน้นมันเข้าเดะเฒ่า
แม่นชุดเต็มนี่มีตลอด
ค่ะ ชุดเต็มมีตลอดค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เข้าดีแล้วค่ะหวยซองเลขวิ่งบนล่างค่ะงวดนี้ได้0กับ4แล้วค่ะท่านผู้ชมได้0กับ4ค่ะ เบิ่งตัวใหญ่ๆเด้อค่ะ ตัวใหญ่ๆ0กับ4บนล่างค่ะ เพิ่นให้มา4คู่เด้อค่ะ ก็คือ07 08 47 48ค่ะ นี่ล่ะค่ะ โอ้ย ดังคักว่าหันนี่44เนาะเฒ่า
แม่นไปออกเลขหมุนตัว4มาเลย
แล้วก็ 4มันไปดับปู่ศรีสะเกษซั่นเด้
แม่น
ปู่กัสนะเอาอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขดับกับเลขเกิดนี่โอ้ ถ้าบ่มีเลขดับนี่หมดหลายเด้อค่ะส่วนตัวของน้ำเชียเด้อค่ะแต่ว่า ตอนที่ดับบ่อยู่ค่ะ
ครับ
ก็จังใดเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอาปล่อยต่องวดค่ะปล่อยต่องวด นี่ค่ะ ปล่อยต่องวด เอา มื้อนี้อย่าเผลอเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียจะลงคลิปให้ FC เบิ่งว่าเลขเข้าตั้งแต่1เมษามาจนว่ามาฮอด52เนาะ
ครับผม
ค่ะ
1 มิถุนา
จักงวดละเท่า5งวดติดไม่มีหลุดค่ะ
5 งวดติด ครับ
FC ก็เห็นไปกับน้ำเชียพร้อม FC ก็เห็นคือกันค่ะ อย่าเผลอเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับแต่ว่ามองข้ามเนาะ
แม่น ทั้งน้ำเชียทั้ง FC ที่มองข้ามค่ะ
เพิ่นให้คักแล้วครับผมเพิ่นให้อีหลี
แม่น ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วค่ะ ตัวใดเถา
ครับ 0กับ4เด้อครับพี่น้องเป็นหวยซองบนรางเนาะครับผม
ค่ะ ค่ะ 0กับ4ค่ะท่านผู้ชม
0กับ 4
ประกบคู่4คู่เหมือนเดิมเนาะ
ครับ
ค่ะคลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชมน้ำเชียจะนำเสนอตั้งแต่ต้นงวดไปเลยค่ะ เลขที่ FC ไม่มองค่ะแต่ว่าน้ำเชียมองกับเก่ามาเชียค่ะ ถูกมาตั้งแต่วันที่16เมษา เนาะเฒ่า
1 เมษาเลย
1เมษาบอก
แม่น
ค่ะ 87
เริ่ม 1 เมษาเลยครับผม
งวดแรกคือ 87 1เมษาเนาะ
แม่น87 เลย ครับ
ค่ะ จนว่ามาฮอดล่าสุดนี่ก็คือ52
แม่น1 มิถุนาครับ
ค่ะ เมื่อวานนี่ค่ะ
ว่าง่ายๆตั้งแต่ มีต้นเงินผ้าป่าขึ้นมานี่ล่ะ
ค่ะ
ครับผมถือมาเลย
ค่ะ
ครับเพิ่นจะให้อีหลีเนาะ
น้ำเสียจะให้ FC เบิ่งค่ะ
ครับ
เพิ่นอยากให้ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะถูกจักงวดแล้ว1เมษายนบ่
แม่น
เมษากะ2งวดแล้ว
ครับ
3พฤษภากะ2งวด4 5งวดติด
5 งวดแล้วเด้อครับผม
ค่ะคลิปต่อไปน้ำเสียจะลงให้ FC เบิ่งเด้อค่ะ
ครับ
เซียนไหนเพิ่นส่งมาเซียนใดเพิ่นส่งมาให้น้ำเสียสิลงให้เลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาถ่ายคลิป
ครับ
หลังจากเฮาทำงานให้ FC เบิ่งแล้วปล่อยแนวทางแล้ว
แม่น ครับ
น้ำเชียก็ขออนุญาตขายครีมเด้อค่ะ แม่ FC ว่าน้ำเชียขายครีมช่วงนี้ก็บ่เห็นหน้า <laughs> บางเทื่อเฮ็ดอีหยังยากอยู่ในเรือนแล้วก็ยังบ่ทันได้แบบว่าแต่งตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
เอา มื้อนี้ก็ ขายครีมอีกเด้อค่ะ แม่ FC ถืกบ่น้อค่ะท่านผู้ชม20ค่ะ
20กับ52เนาะ
ค่ะ
ครับ
20กับ52ค่ะ
กระดาษแผ่นนั้นเนี่ยเต็มๆเลยน้ำเชีย
ค่ะ
แผ่นนั้นที่ว่า แมวออกลูกครับผม เทิงบ้านเลขที่ครับเทิงบนทั้งล่างเลย
ทั้งบนทั้งล่าง ค่ะ ค่ะ เอาขายครีมเด้อค่ะท่านผู้ชมขายครีม ครีมก็จะมี สบู่เนาะค่ะสบู่
ครับ สบู่
ก็มาเชียร์ใส่
ใส่ประจำเลยครับผม
สิ 2 อาทิตย์แล้วค่ะถ้าเพิ่นใส่ตั้งแต่พร้อมกันกับน้ำเชีย
ครับ
เพิ่นจะหน้า เกลี้ยงกว่านี้ค่ะ
ครับ นี่ก็ค่อยๆเกลี้ยงออกอยู่
แต่ว่า ผิดเลยเนาะเฒ่าเนาะ
แม่น
ค่ะ
พลิกหูพลิกตาขึ้นเลย
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมสบู่ ก้อนหลักร้อยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หลักร้อยค่ะ บ่แพงค่ะ ถ้าได้ไปแม่ FC ก็ตัดนี่เป็น4
สี่ส่วนครับ
4 จุดค่ะ4ส่วนค่ะ ใส่ค่ะท่านผู้ชม ถ้ารู้สึกว่าคันหรือแสบหน้า ครีมหยังกะซ่างเนาะค่ะ ถ้ารู้สึกว่า ใส่แล้วแสบหน้าร้อนหน้า แล้วก็คัน1หรือ2หรือ3วันนี่ให้แม่ FC หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชมคือหยุดค่ะ เพราะว่าเราแพ้เนาะ
ครับ
ค่ะ ล้างหน้าเสร็จแล้วน้ำเชียก็ต่อด้วยเซรั่มเด้อค่ะ เซรั่มค่ะ
ครับผม เซรั่ม
เซรั่มซึมง่ายค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วถ้าแม่ FC มี ครีมกันแดดให้ทาไปเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เสร็จแล้ว อันที่3ขาดไม่ได้เด้อค่ะ ขาดบ่ได้ก็คือแป้งตลับค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับนี่ค่ะ
ครับ แต่ว่าก็มีกันแดดในตัวอยู่
ค่ะ
ครับ
แป้งตลับเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ กันแดดในโตค่ะท่านผู้ชมนี่ ใส่ดีเด้อค่ะนี่ ใส่ดีดีเด้อค่ะ โอ้น้ำเชี่ยนี่
ก็ติดผิวพร้อมครับผมไม่เหนียวเหนอะหนะครับ
แม่นอีกอย่างหนึ่งบ่ติดผ้าปิดจมูกเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะน้ำเชี่ยนี่
ก็ลองมาหลาย
โอ้
อย่างเนาะครับ
บ่อยากเว้าเถาะ
แม่น มาเจอตัวนี้โอเคเลย
เก่ามาเชียนี่พาไป แม่ FC นี่ค่ะส่งคลิปให้น้ำเชี่ยตลอดค่ะ
ครับ
แต่มันก็บ่ถูกค่ะ ถ้าน้ำเชี่ยรู้สึกว่าคันคันแล้วก็แพ้แสบค่ะ น้ำเชี่ยจะหยุดค่ะ แม่ FC คือกันเด้อค่ะท่านผู้ชมให้หยุดเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่จังผู้ชายนี่ก็ทาได้เด้อค่ะ ของน้ำเชี่ย นี่ครึ่งหนึ่ง
ครับความแตกต่างเนาะทาแล้ว
ค่ะ
ครับ
กะบ่ทาหลายค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ อีกหนึ่งตัวนะคะท่านผู้ชมก็คือ
เซรั่มทาผิวครับเป็นน้ำหอมในตัวครับผม
ค่ะ ค่ะ
ออกกลิ่นกุหลาบ
หอมนะคะหอมอ่อนๆค่ะท่านผู้ชม
หอมอ่อนๆเนาะ
หอมอ่อนๆเกามาเชียเพิ่นใส่ดีดีค่ะ
ครับ
น้ำเชียก็ใส่ค่ะเวลาออกทางนอกค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่ล่ะค่ะสินค้าจะมีอยู่4อย่างเนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่ค่ะ สบู่แล้วก็มาทาเซรั่มเด้อค่ะเซรั่ม ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงค่ะท่านผู้ชมก่อนนอนนี่ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นแป้งตลับเด้อค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับนี่ค่ะ
ครับ
ครบชุดเลยค่ะท่านผู้ชมนี่ นี่ค่ะถ้าสนใจเด้อค่ะ แม่ FC ก็ทักมาเซรั่มนี่ถ้าเพิ่นทักมาก็จะเดี๋ยวนะ ให้แจ้งด้วยว่าเซรั่มทาหน้าเนาะ
ครับผม
ค่ะอันนี้มันเป็นเซรั่มทาผิวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แล้วก็ แป้งตลับให้แจ้งมาพร้อมว่าเฮาผิวขาวหรือผิวสองสีหรือ
ครับ
ผิวคล้ำค่ะ ผิวขาวก็จะเป็นเบอร์0เนาะ
ครับ
ค่ะเบอร์0กับเบอร์1ได้เนาะค่ะ ถ้าผิวคล้ำก็จะเบอร์2กับเบอร์3เนาะ
ครับ
ค่ะใส่ดีกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ 0984740683 ครับผม
เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดี